แต่ขอดูฟังการชี้แจงจากเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะจากทางอย.ซึ่งอย.เนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบก่อนที่จะ อนุญาตให้วัคซีนยี่ห้อต่างๆเอามาฉีดให้กับคนไทยนะคะอันนี้ยืนยันจากทางคุณหมอไพศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาค่ะอย.ยืนยันนะคะว่าวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ยังไม่ได้มีการนำเข้ามายังประเทศไทยจากการตรวจสอบไปยังกองยาและด่านอาหารและยาต่างๆก็ไม่พบรายงานการนำวัคซีนไฟเซอร์มาในประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะขณะเดียวกันก็ตรวจสอบไปยังไฟเซอร์ด้วยบริษัทก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีการยืนยันมาเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่นี้อย่างไรก็ตาม
อืม
ตามที่มีการเจรจากับกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการจะเอาวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดให้กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะจนกว่าการเจรจาจะได้ข้อสรุปนั่นแหละเขาถึงจะเริ่มดำเนินการในการเอาเอกสารต่างๆเนี่ยมาขออนุญาตกับทางอย.เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ระหว่างการเจรจา คุณหมอให้ข้อมูลมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าเราตัดสินใจเอาวัคซีนไฟเซอร์มาเพราะว่าเขามีการพัฒนาวัคซีนของเขาให้สามารถฉีดให้กับเยาวชนได้
ครับ
ซึ่งเป็นจุดโหว่ของเราที่ยังหาวัคซีนไม่ได้แต่ไฟเซอร์เนี่ยพัฒนาวัคซีนของเขาให้สามารถฉีดกลุ่มนี้ได้แล้วการจัดเก็บวัคซีนของไฟเซอร์ก็ยังสามารถจัดเก็บในอุณหภูมิตู้เย็นธรรมดาได้ด้วย
อืม อืม
นะคะอันนี้เป็นข้อดีของเขาที่ทำให้เราตัดสินใจและอยู่ระหว่างการพูดคุยนะคะกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวว่ามีการเอาวัคซีนของไฟเซอร์มาฉีดในประเทศไทยนั้นไม่จริงค่ะขอเตือนนะคะว่าถ้าหากว่าเอาวัคซีนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเอามาใช้เนี่ยนะคะจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทและยืนยันว่าขณะนี้มีวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับทางอย.แล้วสามยี่ห้อเท่านั้นคือ แอสตราเซเนกา ซีโนแวค แล้วก็ จอห์นสัน แอนด์ จอห์นสัน ค่ะส่วนวัคซีนของโมเดอร์นาตอนนี้เอกสารมาครบแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาส่วนอีกสองรายอยู่ระหว่างการทยอยยื่นเอกสารค่ะมีวัคซีนโควาซินของบารัตไบโอเทคนะคะที่นำเข้าโดยบริษัทไบโอเจเนเทคจำกัดแล้วก็วัคซีนสปุตนิกวีโดยบริษัทคินเจนไบโอเทคนี่คือทั้งหมดที่อยู่ในกระบวนการส่วนไฟเซอร์เนี่ยอยู่ระหว่างการคุย
ครับ
ยังคุยกันไม่จบซึ่งถ้าคุยกันจบแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเอกสารอะไรกันต่อไปแต่ตอนนี้เอกสารของไฟเซอร์ก็ยังไม่ได้มีการยื่นมาทางอย.นะคะนี่เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ
ฮะเขาบอกว่าให้ คุยกันจบก่อนแล้วเรื่องเอกสารเนี่ยไม่มีปัญหายื่นทีหลังคุยกันให้เรียบร้อยระหว่างรัฐบาลกับไฟเซอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมอไพศาลดั่นคุ้มค่ะ
บริษัทไฟเซอร์เนี่ยไม่ได้นำวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ก็ทางอย.เนี่ยได้ตรวจสอบในเรื่องของกลไกเวลานำเข้าวัคซีนเนาะ วัคซีนนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนก่อนนะครับถึงจะนำเข้าได้ แล้วก็ได้อนุญาตในส่วนของอย.นะครับนะก่อนที่จะ นำเข้าต้องผ่านด่านแล้วเนี่ยนะ ก็ยังต้องเขาเรียกอะไรก็ต้องก็ก็ต้องก็ต้องตรวจสอบในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็บริษัทไฟเซอร์เองเนี่ยก็ยืนยันมาว่า เขาเองเนี่ยนะครับยังไม่ได้ยื่นเอกสาร ในการขึ้นทะเบียนเลย
อืม
นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเขามีนโยบายขายให้รัฐบาลเท่านั้น
อืม
นะครับในส่วนของบริษัทไฟเซอร์อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับย้ำคำเดิมว่าวัคซีนตอนนี้เนี่ยณณปัจจุบันนี้มีที่ขึ้นทะเบียนแล้วมีอยู่แค่สามตัวนะครับก็คือแอสตราเซเนกา
อืม
ตัว โคโรนาแวคที่โดยซีโนแวคนะโดยองค์การเภสัชนะครับแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับของบริษัทแจนเซ่นซีเล็กสามตัวนะครับ
อืม
แล้วก็อยู่ระหว่างประเมินก็หมายถึงว่าเขาส่งเอกสารครบแล้วก็มีของโมเดอร์นานะครับที่จะนำเข้าโดยซิลิกฟาร์มา อีกสองตัวเนี่ยนะครับของของวัคซีนก็คือเขาเรียกว่า อยู่ระหว่าง ยื่นเอกสารนะครับทยอยยื่นก็คือจะยังยื่นไม่ครบนะครับก็มีตัวพาลัดแล้วก็ในส่วนของสปุกนิก
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าคงติดติดตามข่าวสารของอย.แล้วก็ตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ด้วยนะนะครับ
อืม